ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเย็นๆนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็เปิดร้านเปิดอะไรไปในระดับหนึ่งทุกคนเบลว่างเบลก็เลยมาดูเดินดูต้นบวบเหลี่ยมของเบลนะทุกคนโอ้ยแมงตับเต่าทุกคนค่ะข่อยอยากขัวแมงตับเต่าเด้นเป็นไงคือมันกินได้บ่ <laughs> เยอะเกินทุกคนค่ะ เบลจะพรวนดินเบลว่าจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนาะเพราะว่าลำต้นเขาก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วเหลือแต่จะมีแขนมีขาแบบตะเกียกตะกายขึ้น เราต้องหาแบบว่าอุโมงค์ให้เขาหาทำแบบบ้านให้เขาอยู่นะทุกคนมันถึงจะออกลูกโรยรายสวยงามอย่างเงี้ยเบลก็จะพรวนดินแล้วก็เอาหญ้าเอาอะไรออกด้วยเนาะมือเสือถอนหญ้าอันเนี้ยมันเป็นอันเล็กมันก็ใช้ได้ดีนะทุกคนทั้ง นั่งชิวๆในการถอนหญ้าไปมันก็เป็นตัวช่วยได้ดีในระดับหนึ่งแล้วก็มันพรวนหญ้าได้ด้วยนะคะมันพรวนดินพรวนอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเนาะก็แทนแบบว่าจอบอันเล็กก็ใช้ได้หรือมันจะเป็นเสียมอันเล็กเงี้ยก็ใช้ได้แล้วแต่เราถนัดแต่ว่าเบลว่าอันเนี้ยเบลรู้สึกว่ามันเอาหญ้าออกด้วยแล้วก็พรวนดินไปด้วยเบลมันเก๋ดีอะทุกคนมันดูแบบว่าฉันแบบว่า three in one อะไรอย่างงี้ฉันดูแบบดูเลิศกว่าใครดูเลิศกว่าเสียมดูเลิศกว่าจอบเลยนะ <laughs> ถ้านางพูดได้นางก็จะคงจะพูดอย่างนี้นะคะเขาก็จะพรวนดินทุกอย่างให้มันดูแบบว่าดินร่วนซุยสักนิดนึงแล้วก็จะเอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่นะคะให้มันแบบเจริญเติบโตงอกงามเนาะหญ้าก็ขึ้นเยอะทุกคนช่วงหน้าฝนเนี่ย เป็นช่วงที่ปราบเซียนใครที่ปลูกผักไม่ได้แบบฉีดยาหรืออะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างจะปลูกผักยากมากหน้าฝนเนี่ยทั้งฝนตกด้วยบรรยากาศด้วยบางทีแดดออกบางทีแดดนิดนึงบางทีฝนตกมาเยอะๆอย่างเงี้ยใบไม้หรือรากหรือ ต้นผักของเราเนี่ยมันก็จะเปื่อยง่ายเนาะทุกคนมันก็สิบ่ค่อยเจริญเติบโตมากปานใดเราต้องใส่ใจแบบกางมุ้งให้เขาอยู่หรือจะเป็นแบบว่าบำรุงนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะแต่ว่าเบลก็ไม่ได้ทำมันไม่คุ้มทุกคนค่ะเราเองก็ไม่ขายได้ไม่ได้ขายผักแพงถ้าจะขายผักแพงเกินไปเบลก็ ไม่กล้าขายให้พี่ FC ไหนจะค่าส่งอีกอะไรอย่างเงี้ยรอปลูกหน้าหนาวทีเดียวเลยแล้วกันมันจะได้แบบว่าปลูกง่ายบรรยากาศดีแล้วก็ดูแลง่ายเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ปลูกผักไปเป็นแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยค่าส่งก็มันก็แพงอยู่แล้วแต่เราก็ไม่ได้ขายแพงขนาดนั้น 10-20 บาทเบลก็ขายนะคะทุกคนขาก็คือให้พี่ๆ FC ได้กินแบบของดีของอร่อยอะไรแบบเนี้ยเราก็จะทำช่วงหน้าหนาวแล้วกันเนาะส่วนผักไฮมันอาจจะบอกให้ไฮโดรลิกอีกแล้ว <laughs> พอเบลไม่รู้นะทุกคนว่ามันชื่อไฮโดรโปนิกอะไรเนาะแต่เบลไม่ทราบเบลนึกว่าเขาเรียกว่าไฮโดรลิกไฮโดรลิกนี่มันเป็นรถยนต์ มันเป็นรถยนต์มันไม่ใช่ผัก ถ้าเป็นผักที่ปลูกในน้ำเขาเรียกไฮโดรโปนิกแต่ถ้าเป็นรถยนต์มันเรียกไฮโดรลิก <laughs> เริ่มเปลี่ยนคำให้เขาแล้วนะคะ ผักไฮโดรโปนิกของเบลเนี่ยเบลก็จะปลูกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเบลก็จะเริ่ม ยังไม่เริ่มทุกคนค่ะ เพราะว่าหญ้ามันเยอะหญ้ามันเยอะไม่รู้ว่าจะเอาไปตั้งตรงไหน แล้วก็เดี๋ยวจะหาพื้นที่ปลูกนะคะนู่นแหละเบลเคลียร์สถานการณ์ในชีวิตของเบลเสร็จเรียบร้อยเบลก็จะวางแผนชีวิตเบลใหม่ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นไปในทางที่เบลคิดไว้ว่าถ้ามันดีอะไรเงี้ยเราก็จะวางแผนว่าอ่ะเราจะเริ่มแบบว่าขายของตอนเช้าด้วย แล้วก็ ถ้าแบบช่วงจะเริ่มเข้าหน้าหนาวเนี่ยเราจะเตรียมพื้นที่ไว้ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกของเบลนะคะ เพื่อที่จะมาวางขายหน้าบ้านด้วย หรือพี่พี่ FC สนใจอะไรเงี้ยเอามันที่ไหนมันก็มีผักแบบนี้แต่ว่าเบลก็จะวางขายหน้าบ้านนะคะ ที่เบลคิดไว้เนาะนั่นแหละเบลก็ว่าสีวางแผนไม่ว่าอ่ะถ้ามันเป็นไปแบบชีวิตเรามันลงเอยด้วยดีหรือมันจบกันด้วยดีเนี่ยถ้ามันจบกันไม่ดีก็ค่อยว่ากันไปตาม ความของกฎหมายแล้วกัน แต่ถ้ามันจบกันด้วยดีเนี่ยอ่ะโอเคมันก็ดีไปนะคะ มันก็ดีไปเนาะหวังว่ามันจะมีแต่เรื่องดีถ้ามัน เกิดเรื่องบ่ดีเฮากะสู้ต่อไปแค่นั้นแหละค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมาแซมปลูกต้น แตงกวาด้วยทุกคน จากที่เขาขึ้นมาแบบว่า เล็กๆอ่อนๆขึ้นมาแบบเป็นต้นเบี้ยอ่อนๆนะทุกคนคือโดนแมงตับเต่ากินไปหมดเลยเบลก็เลยเอามาแซมใหม่ทุกคนค่ะ คือขึ้นมาทุกหลุมหลุมหลุมนึงเบลหยอดแค่ 2-3 เม็ดเอง ขึ้นมาทุกเม็ดเลย แล้วคราวนี้พอมาดูอีกทีนึงเหลือแต่ก้านใบไม่มีเลย แบบแห้งเหี่ยวกรอบหมดแล้วเบลก็เลยเอาทิ้งหมดแล้วก็ขุดหลุมใหม่นะคะ แล้วก็เอามาหยอดใหม่ ดูซิว่าแตงกวารอบนี้จะขึ้นไหมถ้าบ่ขึ้นก็สิเซาปลูกแล้วเด้อค่ะก็สิเซาปลูกก็สิซื้อมาใส่เอา <laughs> บ่ไหวก็แมงตับเต่าอีหลีปลูกจนเหนื่อยอ่ะขุดดินจนเหนื่อยอ่ะทุกคน แล้วก็แมลงอ่ะมันก็เยอะเนาะมันเป็น ช่วงปราบเซียนอย่างที่เขาว่าหลายๆคนที่ปลูกผักเขาก็จะแบบ ดูแลพิถีพิถันมากเลยอย่างเงี้ยเบลก็พยายามแล้วนะทุกคนแต่ว่าบางที่มันก็บ่เป็นไปตามที่เขาหวังมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละเบลอ่ะปลูกผักไว้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆก็กลับมาจากโรงเรียนพอดีเนาะพี่อดินก็หิวข้าวมากๆเลยบอกเบลนะเดินมาบอกแม่หนูหิวข้าวมากๆเลยหนูอยากกินผัดกะเพราอ่ะจัดไปผัดกะเพรากับผัดกะเพราก็เป็นกะเพราไก่นั่นแหละทุกคนไก่บดที่เบลซื้อมาเบลก็จะใส่ถังน้ำแข็งไว้เวลาอยากจะใช้ก็หยิบมาใช้ได้เลยนะคะ ผัดข้าวผัดอะไรให้ลูกเรียบร้อย กินเขาแล้วเราก็ตบท้ายด้วยขนมค่ะ ทุกคนกินข้าวเบิดจานบักใหญ่ <laughs> ลูกชายข่อยอ่ะกินดีอยู่ดีบ่เจ็บบ่ป่วยก็เอาละลูกหลานเนาะอ่ะกินขนมก็กินไปเล่นไปตามภาษาของเด็กเนาะทุกคน
เอาแค่สองอัน ไม่เอาสี่ ส่วนที่เหลือเอาให้แม่
ให้แม่เหรอ
ใช่ครับ
เอาใส่ให้แม่เหรอแม่กินกับอดินได้ไหมเอาใส่ด้วยกัน
โอเค
นี่เออเดี๋ยวเบิ้งแม่สิเฮ็ดเอง
มาเดี๋ยวหนูจะทำเอง
เออหนูเฮ็ดของหนูหนูพ่อพ่อพ่อ
กูจะรอช่วยชิม
ไม่ถ้าเอาใส่อย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไง
ก็มันจะกินแบบแข็งอ่ะถ้ามันหล่นไปข้างล่างแล้วก็กินให้มันหมดก่อน
อ๋อแล้วมันก็จะแข็งแข็งนี้เหรอ หนูทำที่โรงเรียนเหรอ
เสียกับพ่อหนูมาเลยก็ได้
อืม
อร่อยไหม
นี่แหละทุกคนชีวิตการทำงานของเบลก็เลี้ยงลูกไปด้วยทำงานบ้านไปด้วยทำสวนไปด้วยทำทุกอย่างนั่นแหละทุกคนเราก็ balance ชีวิตเอาแล้วกันนะว่าเราจะอยากให้มันเป็นแบบไหนเราเหนื่อยไหมเรามีความสุขไหมว่าที่เราทำอะไรแบบนี้แต่ตัวเบลเองอ่ะเบลเหนื่อยอยู่แต่ว่าเบลก็มีความสุขนะคะทำอะไรมันก็เหนื่อยหมดเลยทุกคนแต่ว่าเราไปพักมันก็หายทำออกมาแล้วมันสบายใจมันรู้สึกดีมันก็ทำไปแบบชิวๆเนาะวันนี้ขายของดีดีทุกคนคะไปเปิดร้านตั้งแต่เที่ยงเลยมื้อนี้ก็เลยแบบว่าขายทั้งยำทั้งลูกชิ้นลูกชิ้นขายดีมากจากถุงบักไงที่เบลเอามาเติมแล้วเติมอีกนะคะเหลือประมาณนี้แหละพรุ่งนี้ก็คงจะได้ไปซื้อของนะคะตอนแรกอะเบลใช้ตู้ลูกชิ้นอันใหญ่ใช่ไหมทุกคนแล้วทีเนี้ยตู้นั้นนะมันแตกเบลจับ เปิดแรงมั้งหรือเบลกดเขาแรงไม่รู้เหมือนกันแล้วทีเนี้ยฝามันก็เลยแตกทุกคนก็เลยได้เอาอันหน่อยมาใส่เนาะแต่อันเล็กก็ดีเหมือนกันนะมันเก็บความเย็นดีกว่าอันใหญ่แล้วก็ไม่เปลืองน้ำแข็งด้วยแล้วก็ถ้ามันหมดเราก็เติมถ้ามันหมดเราก็เติมไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะลูกชิ้นเราก็ standby มา อย่างละถุงอยู่แล้วเราไม่ได้แบบซื้อมาไว้ทีละเยอะๆทุกคนค่ะวันนี้ปิดร้านประมาณ สองทุ่มครึ่ง เลย สองทุ่มครึ่งก็ยังมีลูกค้าอยู่ด้วยลูกค้าออกไปคนสุดท้ายเบลก็เลยปิดร้านเลยเพราะว่า มันดึกแล้วเนาะเดี๋ยวเด็กๆก็จะได้นอนแล้วพรุ่งนี้ก็จะได้ไปโรงเรียนเพราะก็เป็นวันศุกร์เบลก็จะปิดร้านปิดอะไรให้มันเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะก็เก็บของเก็บยังเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็ออกไปข้างนอกเก็บเก้าอี้เก็บเต็นท์ให้มันเรียบร้อยแล้วก็ปิดประตูข้างหน้านะคะปิดประตูข้างหน้าล็อกไว้ให้มันเรียบร้อยแล้วเบลก็จะมาล้างของนะคะทุกคนเบลก็จะทำแบบนี้ของเบลทุกๆวันเลยนะคะเป็นกิจวัตรประจำวันของเราไปแล้วแล้วก็เราก็ทำมันเป็นงานแล้วนะทุกคนมันเป็นงานของเบลไปแล้วนะคะเป็นงานที่แบบว่า เราสร้างมันขึ้นมาแล้วเราก็พยายามทำทุกอย่างให้มันเต็มที่แล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะเบลเองอ่ะเป็น เจ้าของร้านเป็นคนขายเป็นพนักงานเป็นทุกอย่างเป็นคนคิดเป็นคนที่แบบว่าอ่ะเราก็ทำออกมาได้ดีสะอาดสะอ้านแล้วก็ทอดลูกชิ้นอ่ะเบลไม่ได้ทอดแบบเร็วนะทุกคนแบบว่าทอดมันกรอบๆอร่อยแตงกวาก็แช่เย็นๆน้ำจิ้มก็อร่อยแต่ว่าน้ำจิ้มแบบเบลไม่ได้ทำเองเบลซื้อนะคะแต่ก็เฮาก็เลือกอันที่มันแซ่บสำหรับมันเฮาว่ามันแซ่บล่ะลูกค้าก็แซ่บเขาก็ติดใจเนาะทุกคนก็ บริการดีพูดจาทักทายสัพเพเหระเราก็โอ้ยมารูปแบบใดล่ะมาเป็นเด็กเราก็พูดตามวัยเด็กมาเป็นแบบศัพท์วัยรุ่นโอ้ได้เลยมาเลยมันจะเอาเจนใดจะเอาเจนใหม่เจนเก่าเจนยุค90เว้าได้เบิดได้เบลน่ะเว้าไปเบิดเว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนคันเป็นผู้ใหญ่บ้านก็คือสิ ยืนนึ่งพุ่นล่ะเขาก็จะเปิดเพลงถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านนะทุกคนเบลจะเปิดเพลงสัก3เพลงบิวอารมณ์ซะก่อนให้คนตื่นขึ้นมาไว้แล้วเบลก็สิเว้าว่า Hello good morning everyone เบลสิเว้าจั่งซี้เลยเบลสิบ่เป็นแบบว่าฮัลโหลโลเทสเบลสิบ่เว้าจั่งซี้ถ้าเป็นเบลเป็นผู้ใหญ่บ้านเบลจะเป็นแบบใหม่แบบซับเพราะว่าเบลเป็นเจนใหม่เด้เบลเป็นผู้ใหญ่บ้านแบบเจนใหม่เอ๊ะเราจะไปเรียนต่อดีไหมเพื่อจะไปเป็นผู้ใหญ่บ้านดีไหมทุกคนเลิศไหมไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> มันหมดวัยเราแล้วแหละ <laughs> ถ้าจะเป็นแบบนั้นความรับผิดชอบมันเยอะนะทุกคนจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทีมต้องดีเงินต้องถึงนะทุกวันนี้เนาะมันก็ค่อนข้างที่เราไม่ได้มาสายนี้หรอกถามว่า เรียนน่ะเบลก็มาสายบัญชีบริหารการจัดการบัญชีอะไรเงี้ยเบลมาสายนี้นะคะการตลาดขายของประชาสัมพันธ์เป็นเสมียนอีหยังสิเบลก็จะเป็นสายงานของเบลก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ถามว่าเราไปทำงานแบบพวกข้าราชการเป็นอบต.ทำอะไรเงี้ยมันก็ทำได้แหละถ้าเราตั้งใจไปสอบจริงๆมันก็เฮ็ดได้ถามว่ามันเฮ็ดได้อยู่ที่เราตั้งใจไหมเบลเป็นเด็กวัยรุ่นน่ะเบลทำงานร้าน หมูกระทะเนาะเริ่มแรกแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นร้านเหล้าเพราะว่าหน้าที่การงานหรือการเรียนของเรานี่เวลามันบ่ balance กันเบลก็เลยต้องออกจากร้านหมูกระทะมาเปลี่ยนเป็นร้านเหล้าเพราะว่าเบลเริ่มเข้าเรียนปวส.น่ะ เขาเรียนจนถึง5 โมง6 โมงเย็นเลยนะทุกคนถ้า standard จริงๆก็5 โมงเงี้ย5 โมงครึ่งเบลไม่มีเวลาเลยเนี่ย5 โมงครึ่งเนี่ยเบลต้องรีบกลับมาหอไม่มีเวลาเล่นกับเพื่อนเลยต้องรีบกลับมาหอแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวแต่งตัวก็แต่งหน้าอีกเด้ทุกคนจัดเต็มอีกเด้สิไปหน้าแบบว่า เบาๆไม่ได้เพราะว่าเพื่อนในร้านก็หนักเหมือนกันเขาต้องแบบสะพึ่งขนตาเนี่ยก็ต้องเป็นไพ่หญ้าพุ่น <laughs> เขาต้องเป็นกันศาสตร์อย่างดีพุ่นนะโอ้มันต้องเต็มเพื่อนเต็มเราก็ยอมที่ไหนล่ะยอมไม่ยอมแล้วก็ที่หนึ่งคือกันล่ะพุ่นน่ะ <laughs> เบลไปทำงานเบลก็จะ โรงเรียนอยู่โรงเรียนก็จะเบาๆแต่งหน้าเฮาก็สิบ่มากมายทาแป้งทาลิปสติกลิปมันอิหยังของเฮาก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าเบลก็สิเป็นคนเสมอหูตาเสมอนะคะเสื้อฮัดอิงติ่งว่าแม่นนมหมาแปดเต้า <laughs> คุณครูให้ฉายานะทุกคนใส่เสื้อรัดมากจักสิฮัดไปใส่แต่ว่าเราก็มีแฟนนะแต่ว่าเราชอบแบบว่าอะไรที่มันแบบว่า เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะแบบเป็นคนจังซี่ <laughs> แต่ตอนนั้นก็คือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเราก็เลยเป็นคนค่อนข้างที่จะแรงมากเป็นคนที่แรงมากแต่ว่าเขาก็บ่ได้แรงกับคนอื่นหรอกเราก็เป็นแค่แบบ การทำงานของเรามันดูแบบแรงเฉยๆแต่ถ้าบ่เฮ็ดงานก็บ่ได้กินเด้ทุกคนแต่ถ้าทำงานก็ไม่ตั้งใจทำงานก็ไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนคนอื่นเขาก็ต้องเฮ็ดเราก็ต้องทำแต่ในร้านเหล้ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่เปลี่ยนจากเสิร์ฟหมูกระทะไปเป็นเสิร์ฟเหล้าชงเหล้าเฉยๆแต่ก่อนเบลก็ชงไม่เป็นนะเจ้าของร้านเขาก็สอนเราเพื่อนที่ทำงานที่เขาทำก่อนรุ่นพี่อย่างเงี้ยเขาก็สอนเราว่าใส่น้ำแข็งใส่เหล้าใส่โซดาอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเราว่าเทเบียร์เทอย่างงี้เปิดอันนี้จานอย่างงี้มันเป็นการทำงานเนาะทุกคนมันทำงานน่ะก็เสิร์ฟเราบริการลูกค้ารับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยสักพักทำไปทำมากินเหล้าเป็นเพื่อนลูกค้าเอาว่ากันไปนะจ๊ะ <laughs> หลดขึ้นอย่างนี้จากที่แบบว่ากินเหล้าเป็นเพื่อนลูกค้าสักพักเราติดค่ะทุกคนค่ะต้องกินนะเพื่อนก็แบบว่า ชักหน่อยไหมมึงนี่จังไห้แล้วมันเป็นจังซั่นแหละคันไม่มูหรือมันเป็นจังซั่นแหละกินแล้วก็หอกกะกะนะ <laughs> สมัยนั้นนะคะสมัยเบลเป็นวัยรุ่นก็จะเป็นประมาณนี้เบลใช้ชีวิตเต็มที่มากๆเลยนะทุกคนตอนที่เบลเป็นวัยรุ่นน่ะเบลใช้ชีวิตแบบว่า โอ้โหสุดยอดแต่ว่าผู้ใดบ่เต็มแต่ว่าเบลเต็มทุกคนเบลเต็มที่กับชีวิตเบลมากๆแต่เบลก็มีเงินไปเรียนหนังสือมีเงินเรียนปวสนี่ตอนนั้นมันต้องจ่ายค่าเทอมด้วยเด้หนังสือก็เล่มละเปิด100กว่าบาททุกคนยิ่งตอนเรียนจบปวสเนาะเบลก็เรียนจบปวสแล้วเพื่อนก็ชวนไปเรียนที่อุดรมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีกลับไปเรียนเป็นเสาร์อาทิตย์ไม่ได้เรียนเป็นจันทร์ถึงศุกร์เพราะว่าถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์อ่ะเราต้องย้ายที่ทำงานเรายังไม่รู้จักอุดรเราก็เลย เลือกที่จะเรียนเสาร์อาทิตย์แทนแล้วก็ทำงานตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เขาก็ไปเรียนอย่างเดียวจังซี่นะทุกคนค่ะก็เลยว่าโอเคเราก็ไปกับเพื่อนได้อยู่พักหนึ่งแหละทุกคนค่ะตอนนั้นอ่ะไปเรียนวิทยาลัยใช่ไหม ค่าเทอมยังไม่ได้จ่ายทุกคนแต่ว่าคุณครูให้ซื้อหนังสือเล่มนั้นเป็นวิชาสถิติวิชาสถิติเล่มนึงเล่มบักใหญ่ใหญ่มากทุกคนเล่มใหญ่แล้วก็เล่มประมาณ220 บาทป้าดเดี๋ยวว่าปื๊ดอุดรคือแพงแท้เราจะไหวไหมทุกคนถ้าเราไม่มาย้ายมาทำงานที่อุดรเราตายแน่เราแบบ เราสู้ไม่ไหวแต่ถ้าเรียนอ่ะมันก็ได้นะทุกคนแล้วก็เรียนยากขึ้นมากๆเลยยิ่งเป็นวิชาบัญชีนะโอ้ย แล้วก็มีแต่ผู้ใหญ่ไปเรียนเหมือนกันนะรุ่นเบลมีแค่เพื่อนที่ไปด้วยกันแต่ส่วนมากเรียนเสาร์อาทิตย์มันก็จะมีแต่ผู้ใหญ่มีแต่คนทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็สามารถไปเรียนได้แหละเพราะว่าหนึ่งถ้าเรามีเวลาไม่พร้อมเงินไม่พร้อมอะไรเงี้ยเราก็ไปเรียนเสาร์อาทิตย์เอาก็จบคือกันแต่ว่าเบลทำไม่รอดเบลไปบ่รอดเพราะว่าเบลอกหักทุกคนค่ะผู้ชายถิ่มโอ้ยผู้ชายถิ่มเบลทุกคนผู้ชายทิ้งเบล เขาไปมีคนอื่น ไปรักกันมาตั้ง 5 ปีทุกคนคะ อาถรรพ์รัก 5 ปี รักกันมาตั้ง 5 ปี แล้วก็งี่เง่าเลิกกัน ก็กลับมารักกันเหมือนเดิม แต่สุดท้ายเขาไปมีคนอื่น เขาบ่เอาเฮาเลย เขาตัดแบบเยื่อบ่มีเยื่อใยเลย เบลฮ้องไห้ เบลอกหักนู่น อกหักแล้วเบลไปไหน จุดเริ่มต้นของเบลที่อกหัก เบลไปเกาะสมุย ไปหาเพื่อน ตอนแรกก็เพื่อนก็บอกว่า เออ มึงมาหากูไหม อะไรอย่างเงี้ย มาทำงานด้วยกัน เบลก็ไปทำงานกับเพื่อนที่เกาะสมุย ก็ไปเรียนนวด เขาพาเฮ็ดงานอีหยังก็เฮ็ดไปเบิดแหละทุกคนค่ะ สายที่เรียนมาอาจจะไม่ได้ตรงกับงานที่ทำก็ไม่เป็นไร เราก็ไปเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าเราก็ไปเรียนนวดนำเขา พอทำเป็นแล้วเราก็อยู่ไปอยู่มา จับพลัดจับผลูไปอยู่ภูเก็ตบ้างอะไรบ้างเนาะ สรุปก็เลยมาเป็นเบลจนถึงทุกมื้อนี้แหละ จากที่เรียนมาถามว่ามันได้อะไรก็ได้เด้ นี่เด้ พอเรามาขายของหรือว่าเรามาอะไรแบบเนี้ย มันก็ทำให้เราคิดถึงตอนเรียนว่า เออ เราก็จะบริหารแบบนี้ เราก็จะทำค่าใช้จ่ายอย่างนี้ พอมาซื้อของมันจะได้กำไรเท่าไหร่วะ อะไรอย่างเงี้ย เบลก็คิดอยู่ในหัวเรานี่แหละ แต่เบลเองก็ไม่ได้แจกแจงรายละเอียดหรอกว่า เราต้องเอาค่า ถ้าให้เขียนอ่ะ มันก็เขียนได้นะทุกคน อันลูกชิ้นถุงหนึ่งอ่ะ ก่อนที่เบลจะซื้อน่ะ เบลคำนวณก่อนได้ว่า 1 ถุงอ่ะ มีกี่ชิ้น แล้วเบลต้องขายชิ้นละเท่าไหร่ ถ้าถุงนี้มันราคา 80 ขึ้นอ่ะ มันต้องขายชิ้นละ 10 บาท ถ้าสมมุติว่ามัน 60 หรือ 50 มันต้องขาย 5 บาท เราก็คิดเอาว่าเราจะขายประมาณไหน แต่ตอนแรกเบลยังมองไม่ออกว่ามันต้องขายยังไง แต่ว่าตอนเนี้ยพอไปซื้อเราเข้าใจแล้วว่า อ่ะ ราคาสูง ถ้ามันสูงมากเกินไปเราก็ไม่ต้องเอามาขาย แล้วก็ดูว่าลูกชิ้นอันเนี้ยมันเหมาะสมไหม มันดูแบบ เรียกตาเรียกใจกับลูกค้าไหมว่า เออ มันดีกับลูกค้าแล้วก็มันได้กำไรกับเราด้วย ถึงมันจะไม่มาก แต่ว่ามันก็ดีเด้ เบลว่านะ อันนี้พอทำไปทำมาเราก็เข้าใจฟีลว่า เออ ถ้าเป็นพวกขนมที่เราขายอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันจะไม่ได้กำไรเยอะทุกคนค่ะ ถุงนึงอ่ะ หรือแพ็คนึงที่เราซื้อมา 50 บาท มันได้แค่ 10 บาทเองนะ ถ้าเราขายหมดนะ แต่ถ้าเป็นร้านชำร้านใหญ่อ่ะ เออ อันนั้นอ่ะจะได้กำไรเยอะ แต่ถ้าเป็นร้านเหมือนของเบลอ่ะจะไม่ได้เยอะ แต่ร้านชำอ่ะทุกคนมันต้องลงทุนแบบ เราต้องซื้อมาก่อน ขนาดร้านเล็กๆแค่เนี้ยเราต้องซื้อมาก่อน ต้องมีเงินเราได้ 2,000 นะคะ แล้วก็ลงน้ำแข็งทุกวันเนี่ย เราต้องสแตนบายเงินไว้เลย แล้วเงินที่มันอยู่ในร้านเนี่ย มันก็จะหมุนรอบเบลอยู่อย่างนี้แหละ หมุนรอบเบลในทุกๆเดือนนะคะ ทุกคน มันหมุนรอบเบลอยู่ทุกเดือนว่าเบลให้ลูกไปโรงเรียนเท่าไหร่ อ่ะ เราเก็บเท่าไหร่ อันเก็บบ่ได้หลายหรอกทุกคน แต่ว่าเงินที่ขายของเนี่ย มันจะหมุนเข้าอยู่ในนี่แหละ ซื้อไข่มาเราก็ได้กิน ซื้อลูกชิ้นมาเราก็อยากกินเราก็กิน ยำเฮาก็อยากเฮาก็กิน พวกของทอดนักเก็ตเฟรนช์ฟรายเหมือนกันไม่ต่าง ขนมลูกเราได้กินด้วยถึงจะไม่ได้ซื้อมาเราก็ไปซื้อที่อื่นอยู่ดีเฮาก็ถือว่าอ่ะอันนี้ก็ให้ลูกไปโรงเรียนเหมือนกัน มันก็คือกัน มันจะ balance มันจะหมุนรอบตัวเราอยู่อย่างเงี้ยแหละ ถ้าเราขายของนะ มันจะไม่ได้แบบว่าเราไม่ใช่ร้านใหญ่ เราไม่ใช่ร้านส่งใหญ่ เราไม่ได้ส่งของทีละเป็นแสนสองแสน มันก็อยู่ประมาณนี้แหละ อ่ะ ถ้าเป็นร้านเล็กๆนะ ถ้าเป็นร้านใหญ่มันก็จะมีเงินมากขึ้น แต่ถ้าเป็นร้านเล็กๆ ประมาณนี้มันก็จะอยู่แค่นี้แหละ แต่ก็ดีว่ามันมีเงินหมุนอยู่ในตัวเรา จะมากจะน้อยมันก็เป็นเงินหมุนในตัวเรา ถ้ามันไม่เหมาะกับเราอันไหนที่มันทำแล้วมันดูเหมือนแบบมันหนักกับเราเกินไปเราก็ตัดออกแค่นั้นเลยนะคะสำหรับเบลจากที่เรียนมากับการที่มาทำงานจริงๆอะตอนนี้ปัจจุบันนี้จากสิ่งที่เคยทำงานมาเบลคิดว่าแบบเนี้ยเหมาะกับเบลที่สุดแล้ว มันอาจจะไม่มากมายแต่ว่าเราก็มีความสุขที่เราได้ทำแล้วก็ได้อยู่กับลูกไปด้วยเนาะบ่นมาตั้งนานก็เก็บกวาดร้านเสร็จเรียบร้อยล้างถ้วยล้างจานหน้าบ้านเก็บรถเก็บขยะแล้วนะคะเบลก็จะปิดบ้านแล้วก็ล็อกหน้าบ้านล็อกประตูเก็บดูความเรียบร้อยชัดเจนนะคะ เก็บรถเก็บล่าเรียบร้อยนะทุกคนแล้วเบลก็จะมากวาดบ้านข้างในสักหน่อยเพราะพรุ่งนี้จะได้ไปซื้อของในจะออกกำลังกายเบลก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะมากวาดบ้านเสียเวลาก็เลยกวาดให้มันเรียบร้อยเลยพี่อดินก็ยังไม่นอนกลับไปเอิญมาใส่นะคะ ทุกคนค่ะเก็บรองเท้าให้มันเรียบร้อยแล้วก็เอาที่ตักขยะมาให้เบลด้วยเนาะมีลูกกับใส่ลูกนี่แหละค่ะนะพุนเฮียนก็โหหกทุกคนค่ะก็ถือว่า <laughs> รกอยู่นะที่อุปกรณ์ออกกำลังกายกับลายได้บาทที่นี่จักหยังเป็นหยังแค่ตันเบลบ้างเพื่อเสือโยคะบ้างเออเอาออกลงไปออกกำลังกายสิได้จักมือเนาะบาทที่นี่ <laughs> ทำตรงนี้เสร็จแล้วยังไม่เสร็จนะทุกคนเก็บตรงนี้เสร็จแล้วเบลก็จะปิดหน้าบ้านแล้วก็ปิดไฟให้มันเรียบร้อยเนาะแล้วก็ไปดูที่หลังบ้านเพราะว่าหลังบ้านเบลก็ทำกับข้าวตอนเช้าตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน หรือว่าลูกกลับมาก็ผัดกะเพราอยู่หลังบ้านอย่างเงี้ยเบลก็จะไปเก็บล้างจานปิดทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยเก็บทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเพราะว่าแมวเพราะหมามันก็ มาคุ้ยเขี่ยในบ้านเราเขาก็ต้องเก็บให้มันเรียบร้อยทุกคน เก็บเสร็จแล้วเบลก็ไปอาบน้ำอาบท่าวันนี้สระผมด้วยเป่าผมซัวสิแล้วทุกคนค่ะกว่าจะได้นอนก็ประมาณ4 ทุ่มไปเลยค่ะ เอาหัวลงหมอนก็คือหลับเป็นตายน้องอนาเว้า เว้าทุกคนค่ะ ไม่รู้พูดอะไรเบลหลับไปแล้วลูกก็ยังพูดอยู่งั้นแหละ <laughs> เบลหลุดรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีเอ้านอนกอดกันล้อมอ้อมทั้งสามคนอ่ะ ก็รู้สึกตัวขึ้นมาเบลก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมานอนใหม่ นั่นแหละทุกคนค่ะย่าวหอดมืออื่นเสาร์ว่าพรุ่งนี้ค่อยเจอกันอีกทีนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ